อี พี สี่สิบสอง คุณชายเย่ ผมผิดไปแล้ว หวังถึงเฟยไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร ดังนั้นจึงรู้สึกร้อนรุ่มภายในใจ ตอนนี้นักเรียนหลายคนต่างก็จับจ้องเขา เขาทำได้แค่ กัดฟันกรอด แล้วติดต่อหาคนอื่น เขาโทรไปหาคนที่รับผิดชอบสถาบันสันติบาลระดับเขตอีกครั้ง คนนี้ก็รู้จักกับพ่อของเขาอยู่ไม่น้อย พอโทรติด หวังเถิงเหย ก็พูดขึ้นทันทีโกลอน ผู้อำนวยการเฉินนี่ ผมเอง หวังเถิงเฟย ผมเจอปัญหาที่เขตบุกเบิกเกี่ยวกับ หวังเถิงเฟยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง อีกฝั่งนั้นพูดขึ้นอย่างประมาเถิงเฟย พวกนั้นเป็นคนของปิวจือ เขาเป็นคนของท่านหงห้า ทางที่ดีอย่าไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เลยนะ หวังถึงเฟยถามขึ้น คุณจะไม่ช่วยเลยเหรอ อีกฝั่งเลยตอบว่า ตอนคณะแห่น่องของท่านหงห้านั้น คุณเองก็น่าจะรู้จักดีนะ หวังถึงเฟยเองก็รู้สึกหวั่นเล็กน้อย พลางพูดขึ้น แล้วคุณสามารถช่วยพูดเพื่อรักษาหน้ากับเขาบ้างได้ หรือเปล่า อีกฝั่งยิ้มแห้งพลางพูดขึ้น อันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วยนะ หวังถึงเฟยพูดขึ้นอย่างฉุนเฉียว ผู้อำนวยการเฉิน ผมจำได้ว่าคุณอยากให้กลุ่มบริษัทบริจาครถตอนแห่งรารวด ให้คุณไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณไม่อยากได้แล้ว อีกฝั่งตอบกลับมาทันที อย่างไม่เกรงใจ หวังเถิงเฟย พ่อของคุณถูกไล่ออกแล้ว คุณไม่รู้เหรอ ไล่ออก เรื่องเกิดขึ้นตอนไหน ครึ่งชั่วโมงก่อน และเขาก็พูดขึ้นอีก คุณคิดให้ดีก่อนค่อยพูดจะดีกว่านะ พูดจบ เขาก็ตัดสายทันที ชายหน้าบากหันไปมองเขา ที่ดูท่าทางอึ้งนิ่ง พลางหัวเราะ เยาะทำไม หาไม่ได้เหรอ หวังถึงเย่กรานำลังจะพูดขึ้น โดยที่ไม่คิดว่าชายหน้าบากจะตบเข้าที่ใบหน้าตัวเอง จนเขาถึงกับเซลมทับโต๊ะเก้าอี้ล้มเป็นหน้ากล้อง ทุกอย่างพังลงทลาย สีหน้าทุกคนต่างขาวซีด แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาขวางเขาไว้ แกกล้าตบฉันเหรอ หวังถึงเฟยจับหน้าตัวเอง ใบหน้าที่ขาวใสของเขาแสดง ความโมโหขึ้นมาอย่างชัดเจน ฉันตบแกแล้ว มันทำไม ชายหน้าบากหัวเราะออกมาอย่างสะใจ แล้วก็ถีบเข้าที่ท้องของหวังเถิงเฟย จนเขาล้มไปกองที่พื้น พลันขึ้นประไคร่อมแล้วทุบตี อย่างหนัก หวังรนหาที่เฟยถูกตีจนร้องอดครวญ แต่ว่าในเวลาอย่างนี้นั้น ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้เลย ผ่านไปไม่นาน เขาถูกตีเหมือนหมูเหมือนหมา มีเลือดอาบ เต็มใบหน้าดูแล้วน่าหวาดกลัวอย่างมาก เขาถูกตีจนหัวหด ทั้งร้องไห้ทั้งร้องขอชีวิต พี่พี่ผมผิดไปแล้ว อย่าตีผมเลยนะ ผิดไปแล้วงั้นเหรอ ชายหน้าบากสบถ แล้วพูดขึ้น ผิด แล้วก็พอเหรอ อย่ามาเสแสร้งกับฉัน ฉันไม่ตีแกให้ตาย ต่อไปจะมีหน้าอยู่ได้ยังไง พูดเสร็จ เขาก็หันไปพูดกับคนอื่น แม่ง ตีมันให้ตาย คนทั้งกลุ่มต่างรุมเข้าไป แล้วก็รุมเตะหวังเถิงเฟยทันที บางคนก็ใช้กระบอกเหล็กฟาดลงไปที่ตัวเขา ตอนนี้สถานการณ์นั้นดูน่าอนาถมาก พอเห็นว่าหวังเถิงเฟยถูกตีปางตายแล้ว ชายหน้าบากก็เดินมาด้านหน้าของหวังเต้าคุน แล้วพูดเสียงข่มขู่ เพื่อนของแกโดนไป ตอนแรกมีแค่สองขา แต่ตอนนี้กลายเป็นสี่ขาแล้ว ถ้าหากแกไม่รับปากแล้วก็ แกก็จะเป็นแบบนั้น หวังเต้าคุณกระวนกระวายใจทันที แต่ว่าพอพูดว่าอยากได้ส่วนแบ่งหนึ่งในสี่ของตัวเอง นั่นก็เท่ากับว่าตัวเองต้องทำงานให้เขาอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ ดังนั้น เขาจึงพูดขึ้นด้วยความกล้า ถ้าจะให้ฉันเป็นแบบนั้น งั้นแกไม่สู้ฆ่าฉันเถอะ ชายหน้าบากขมวดคิ้ว แล้วพูดขึ้นเสียงยากเย็น ได้ นั้น ฉันจะสงเคราะห์ให้ พูดจบ เขาก็ดึงมีดปลายแหลมออกมาจากกระเป๋า ทุกคนต่างตกใจจนนิ่งไป นักเรียนหญิงต่างพากันกรีดร้อง ขึ้น เย่เฉินเห็นว่าปลายมีดกลางกำลังจะฟันลงที่มือของหวังเต้าคุน เขาจึงพูดขึ้นทันทีโกลอน ทิ้งมีดนั่นซะ ชายหน้าบากหันมาอย่างฉุนเฉียว พลางสบถด้วยคอนหันดา ใครยังอยากจะรนหาที่ตายอีก พอหันไปเห็นเย่เฉิน สายตาของเขาก็ดูเหมือนกอทาตังครุ่นคิด หลังจากนั้นก็กลายเป็นหวาดกลัว มีเสียงของตกลงที่พื้น แล้วเขาก็พลันคุกเข่าลง และตอนทุกคนยังไม่ทันได้สตินั้น ชายหน้าบากก็ได้ทิ้งมีด ปลายแหลมเล่มนั้นแล้ว แล้วทุกคนต่างก็ก้มลงคอเอามานับเขาพลาง พูดขึ้นด้วยเสียงสำนึกผิดขอโทษด้วยครับ คุณชายเย่ ผมมีตา แต่ไม่มีแวว ไม่เห็นว่าคุณอยู่ที่นี่ เย่เฉินชะงักไปนิดหน่อยพลางหันไปมองชายหน้าบาก แกรู้จักฉันเหรอ ชายหน้าบากพยักหน้าอย่างเร็ว และพูดขึ้น คุณชายเย่ ผมเป็นลูกน้องของพี่เปียว เคยเห็นคุณที่เทียนเซียงฝูเย่เฉินเข้าใจทุกอย่างทันที ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง วันนั้นคนที่มาหาเรื่องหวังเหวินเฟยกับเซียวไห่หลงก็คือลูกน้องของท่านหงห้าที่ชื่อเปียวจือ และคนนี้ก็เป็นลูกน้องของเปียวจือมิน่าละ พอมองเห็นเขา แล้วถึงกับหวาดกลัวเลยทันที ขนาดหงห้ามองเห็นเขายังขวอดเลย ประสาอะไรกับลูกน้องของหงห้า เพื่อนในห้องต่างพากันนิ่งทึ่งไปหมด หลิวลี่ลี่เองก็นิ่ง เหมือนตัวเองอยู่ในฝัน ทุกคนต่างไม่เข้าใจว่าธรรมกากลุ่มนักเลงป่าเถื่อนแบบนี้ที่ขนาดหวังถึงเฟยยังถูกตี จะมาคุกเข่าให้กับคนอย่างเย่เฉิน แถมยังมีท่าทีว่าหวาดกลัวเขามากด้วย เซียวชูรันเองก็มองอย่างงงๆ พลางถามขึ้น นี่มันเรื่องอะไร นายรู้จักเขาเหรอ เย่เฉินกลัวว่าเธอจะเข้าใจผิดว่า เขาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ จึงรีบพูดขึ้นฉันไม่รู้จักพวกมัน ชายหน้าบากเห็นเช่นนั้น จึงรีบพูดขึ้น ไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จักคุณชายเย่ คุณชายเย่ก็ไม่รู้จักฉันด้วย ฉันแค่ได้ยินชื่อเสียงของคุณชายเย่เท่านั้น และก็เคารพการยกยอคนแบบนี้มันช่าง เคารพเย่เฉินเหรอ ทุกคนแทบไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็น เหมือนกับว่า เป็นภาพ จินตนาการ ชายหน้าบากรีบหันไปพูดกับหวังเต้าคุณทันทีโกลอน คุณเป็นเพื่อนของคุณชายเย่ งั้น หลังจากนี้ที่นี่ผมจะเป็นคนดูแล แต่ไม่เก็บค่าดูแลจากพวกคุณ ถ้ามีเรื่องอะไร ผมจะช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมกับคุณเอง พอเขาพูดออกมาแบบนั้น ทุกคนต่างพากันอึ้ง หลิวลี่ลี่เอง ก็ตะลึงจนแทบจะร้องไห้ ฟ้าดิน นี่ก็ช่างเปลี่ยนไปจนน่าตกใจมาก เป็นเพราะบารมีของเย่เฉิน เธอถึงไม่ต้องเสียส่วนแบ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขา และที่สีหาราคัน ชายคนนี้เพื่อไม่ให้บาดหมางกับเย่เฉิน ยังยินยอมมาคุ้มกันร้านให้ โดยไม่คิดเงินอีก และครั้งนี้เธอก็สบายใจในการทำธุรกิจแล้ว เย่เฉินช่างเป็นผู้มีพระคุณจริงๆ หวังเต้าคุณรู้สึกซาบซึ้งอย่างมาก พลางพูดขึ้น เย่เฉิน เรื่องนี้ต้องขอบใจในมากๆเลยนะ เย่เฉินยิ้มยิ้ม ยังจะมาขอบใจทำไมกัน นายก็เกรงใจเกินไป แล้วชายหน้าบากหันไปเห็นหวังถึงเฟย ที่ถูกตีปางตายก็พลัน พูดขึ้นอย่างหวาดกลัว ขอโทษด้วยครับคุณชายเย่ ผมจัดการ เพื่อนคุณ เย่เฉินพูดขึ้นเสียงธรรมดา ไม่เป็นไร เขาไม่ใช่เพื่อนฉันแค่คนรู้จักเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมากด้วย พูดเสร็จแล้วเขาก็พูดต่อ พวกนายพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเถอะ เดี๋ยวจะมีปัญหาในการเปิดร้าน ชายหน้าบากพยักหน้ารับ งั้นพวกเราจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลตอนนี้ คุณชายเย่สนุกต่อเลย พวกเราไม่รบกวนแล้ว พูดจบเขาก็เรียกลูกน้องมาพลังแบกหวังถึงเฟยออกไป อย่างรีบร้อน สายตาที่ทุกคนหันมาจับจ้องเย่เฉินนั้น จากที่ดูถูกเขาก็กลายเป็นตะลึง จากตะลึงก็กลายเป็นเคารพ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงมีอำนาจมากขนาดนี้ คนที่ก่อมีอย่างเขา ราวกับว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ในงานเลี้ยงทุกคนต่างเข้ามาพูดคุยกับเย่เฉิน และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงหลิวลี่ลี่ คนที่ดูถูกเขาคนแรกๆเลย ตอนนี้หลิวลี่ลี่ได้ให้ความเคารพกับเย่เฉินมากขึ้นพลาง ขอบคุณอย่าง แล้วยังเสนอการกินฟรีตลอดในร้านให้เขาอีก แต่เขากลับไม่ได้สนใจเรื่องนี้ สิ่งที่เขาทำลงไปในวันนี้นั้น ได้ทำให้มีสีสันขึ้นมา อย่างลึกลับ ทุกคนต่างอยากรู้ว่าคนที่เกาะเมียอย่างเขานั้น มีฐานะอะไรกันแน่